สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการทำ Link in Bio หรือก็คือการเอาลิงก์ไปแปะไว้บน Social Media ต่างๆ เพื่อที่จะสามารถทำให้คนที่คลิกลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ย เห็นสินค้าของเราแล้วก็สามารถคลิกกดสั่งซื้อได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับคำศัพท์นิดนึงก่อนเนาะคำว่า link in bio นะคะ ก็คือเป็นคำที่ Content Creator ต่างๆ เนี่ยคิดขึ้นมาละกันว่า เวลาเราจะแชร์รูปหรือวิดีโอบน Social Media บางแพลตฟอร์มเนี่ย อย่างเช่น อาจจะเป็น Instagram หรือ TikTok นะคะ เราไม่สามารถเอาลิงก์ไปแปะไว้ในตรงแคปชั่นได้นึกออกไหมเวลาเราเอาลิงก์ไปแปะไว้ใน Facebook อะคนที่เห็นสามารถคลิกลิงก์แล้วมันก็โผล่เข้าไปอีกหน้าหนึ่งได้นึกออกใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน Instagram กับ TikTok มันทำไม่ได้ เวลาเราแปะลิงก์ลงไปปุ๊บเนี่ย คนก็จะเห็นเป็นแค่ตัวหนังสือ คนไม่สามารถคลิกแล้วผ่านไปอีกหน้าหนึ่งได้ นึกออกใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้มันทำให้ content creator ทั้งหลายคิดประโยคที่ว่า link in bio ขึ้นมา สมมุติเรารีวิวสินค้าอะไรอย่างหนึ่งแล้วอยากให้ลูกค้าไปยังหน้าสินค้านั้นเพื่อกดสั่งซื้อ เขาก็จะแปะลิงก์เอาไว้ใน bio ค่ะ แล้วก็เขียนในแคปชั่นว่า link in bio ก็คือทุกคนอ่านรายละเอียดที่เรารีวิวเสร็จแล้วแล้วสนใจอยากจะซื้อเปิดเข้าไปใน bio หน้าโปรไฟล์เรานะ มีลิงก์อยู่ให้ไปคลิกลิงก์ตรงนั้น แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์นั้นได้ แต่ว่า Social Media เหล่านี้ค่ะ ใน bio อ่ะอย่าง TikTok เนี่ย เราสามารถแปะลิงก์ได้แค่ลิงก์เดียวเนาะ Instagram สามารถแปะได้หลายลิงก์แล้วแหละ แต่ว่า เวลาแปะหลายลิงก์อ่ะมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยงามค่ะ เราสามารถรวบรวมสินค้าต่างๆ มาใส่ไว้ใน1เพจของเรา แล้วแชร์แค่ลิงก์เดียวได้นะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอนทำค่ะ และผู้ให้บริการที่เราจะใช้ในวันนี้ชื่อว่า linkpop นะคะ ซึ่งพัฒนาโดย Shopify นั่นเอง ทุกคนสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะมีเว็บไซต์ Shopify หรือไม่มีทุกคนสามารถใช้ได้เลย ไม่มีเว็บไซต์ Shopify ก็ได้ ใครที่แบบมีตะกร้าสินค้าจากแพลตฟอร์มอื่น แล้วอยากจะเอามารวมไว้ในเพจในลิงก์เดียวแบบนี้ และเอาไปแชร์ แบบนี้ก็สามารถทำได้ เอาลิงก์มาแปะได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะขายสินค้าของตัวเองบน Shopify แล้วไม่อยากจ่ายค่า plan แพงๆ เพราะว่าเราเน้นที่จะเอาไปแชร์บน Social Media ต่างๆ ก็สามารถสร้างร้านค้าบน Shopify ได้ แล้วก็ใช้ plan ที่ถูกที่สุดคือ Starter Plan ได้นะคะ เดือนละ 5 US ดอลลาร์เท่านั้นค่ะ ถ้าทีมทำวิดีโอสอนทำ Starter Plan เอาไว้แล้วเนาะ แปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างเผื่อใครสนใจไปดูได้นะคะ หรือใครที่อยากจะทำร้านค้า Shopify แบบ Full Option ที่แบบเดือนละ 29 US ดอลลาร์แบบเนี้ย แล้วอยากจะเอามาทำ linkpop เอาไปแปะไว้บน Social Media ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทัพทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์ linkpop.com ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ของ linkpop นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะเวลาที่เราเอาลิงก์ไปแปะไว้บน Social Media ของเราเนาะพอคลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราสามารถคลิกที่ claim URL ตรงนี้ก่อนได้นะ เราสามารถเลือก username ของเราได้นะคะ ซึ่งลิงก์ที่เราจะได้มา มันจะเป็น linkpop.com แล้วก็ slash แล้วก็ your name ก็คือ username ที่เราอยากจะใช้งานนั่นเอง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นชื่อร้านหรือชื่อตัวเองก็ได้นะคะ ทับทิมใช้ชื่อนี้เนาะ แล้วก็คลิกที่ claim your URL ค่ะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราสมัคร Account กับ Shopify เนาะ ตรงนี้แค่สมัครมีเป็นสมาชิกของ Shopify เฉยๆนะคะ ไม่ได้เปิดร้านอะไรใดๆนะ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครก็คือสมัครผ่านอีเมลตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเชื่อมต่อ Gmail หรือเชื่อมต่อ Facebook ก็ได้ค่ะ อย่างของทัพทีมมีอยู่แล้ว ทัพทีมจะคลิก Login ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่อีเมลลงไปเนาะ พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้เลย เราจะมาสร้างโปรไฟล์ของ linkpop ของเรากันค่ะ อันแรกนะคะเราก็จะมาอัปโหลดรูปโปรไฟล์เรานะคะ อาจจะเป็นรูปเราเองหรืออาจจะเป็นแบบรูปแบบโลโก้ของร้านก็ได้เนาะ อัปโหลดแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้ จากนั้น Profile Name เราก็ใส่ชื่อเราลงไปนะคะ แล้วก็ Profile Description ก็คืออาจจะเขียนแบบรายละเอียดร้านรายละเอียดสินค้าก็ได้ แล้วอย่าลืมมาเช็คตรง URL นิดนึงนะคะว่าเป็น URL ที่เราต้องการใช้จริงๆ ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ นอกจากเราจะสมัครใหม่เนาะ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ คลิกที่ Create Profile ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ของ linkpop เรานะคะ ที่สามารถเอาไปแชร์ที่อื่นได้เลยเนาะตัวนี้นะคะ เราสามารถคลิก Copy Link ตรงนี้ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาตกแต่งหน้าตา linkpop ของเราก่อนนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างเขาก็จะมีบอกให้ค่ะว่า อันแรกก็คือ Add Product ก็คือสำหรับใครที่ทำร้านค้าขายสินค้าบน Shopify นะคะ สามารถเอา linkpop เนี่ยเชื่อมกับร้านค้า Shopify ได้เลย เราจะสามารถเอารายการสินค้าเนี่ยมาโชว์ได้ใน linkpop ของเรานะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ขายบน Shopify ก็สามารถ add อย่างอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น Add Media อาจจะเป็น Music หรือเป็นวิดีโอนะคะ Add Link ก็ได้ อาจจะเป็นลิงก์คอนเทนต์จากเว็บไซต์อื่นอะไรเงี้ย แล้วก็พวก Affiliate Link ต่างๆ แบบนี้นะคะ สามารถ add ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้สำหรับใครที่ทำ Shopify เนาะ เรามาเชื่อมต่อร้านค้า Shopify กันก่อนนะคะ คลิกที่ Add Product ค่ะ หลังจากนั้นคลิก next ไปเรื่อยๆ แล้วก็คลิกที่ take me to my store นะคะ จากนั้นก็เลือกร้านของเราขึ้นมาค่ะ มันจะเข้ามาสู่หน้าร้าน Shopify ของเราเนาะ จากนั้นก็คลิกที่ Install นะคะ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันจะมี Sale Channel ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ก็คือ linkpop อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเพจ linkpop ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะคลิกเข้าไปเลย มันก็จะอันเดียวกันเลยค่ะ เราจะมาจัดการบนหน้า Shopify แทนเนาะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะเจอหน้าเดิมนี่แหละ ตรงนี้ถ้าของใครยังมีขึ้นมาให้ Connect Store อยู่ก็คือคลิกที่ Add Product แล้วก็ next กด next ไปอีกหนึ่งรอบ แล้วเชื่อมต่อแบบเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะคะ มันจะหายไปละเห็นไหม จากนั้นเราก็มา Add Product อีกทีค่ะ Product ก็จะโผล่ขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็คลิกที่ Browse Products นะคะ แล้วก็จะมีรายการสินค้าของเราที่มีอยู่ในร้าน Shopify เนาะให้เราเลือกนะคะ มันจะเลือกได้ทีละอันเนาะ แบบนี้สินค้า 1 ตัวเห็นไหมขึ้นมาละ 1 เรา add product อีก 1 ก็ได้ แล้วก็อีกใส่ตัวอื่นบ้าง เห็นไหมมันก็จะมีสินค้า 2 ตัวขึ้นมาแล้ว เราสามารถขยับได้นะคะ เลื่อนอันนี้ขึ้นมาข้างบนสุดก่อนก็ได้ เห็นไหม แบบนี้ จากนั้นเราสามารถคลิก add media ได้ media ตรงนี้อาจจะเป็นแบบพวก YouTube หรือวิดีโออะไรแบบนี้นะคะ เผื่อใครอยากจะเอาวิดีโออะไรมาใส่เนาะสมมุตินะทัพทีมเอาวิดีโอช่อง YouTube ตัวเองมาใส่ละกัน สมมติว่าเป็นวิดีโอรีวิว from our customer แบบนี้ สมมติว่าแบบมีใครทำวิดีโอรีวิวเอาไว้ อย่างเงี้ยเราก็เอาวิดีโอมาใส่ประมาณนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม review from our customer แล้วก็เป็นวิดีโอค่ะทีมก็ขึ้นลงไปไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ หรือเราอยากจะเอาลิงก์จากเว็บไซต์อื่นมาใส่ก็ได้ พอคลิกปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ในส่วนของลิงก์เนี่ยสำหรับใครที่มีเว็บไซต์อื่นๆอยู่แล้วที่ไม่ใช่ Shopify นะ แล้วก็อยากจะให้คนคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปสู่เว็บไซต์ของตัวเองนะคะ อย่างเช่นว่า ตรงนี้นะคะทัพทิมก็ลองใส่ title ไปเนาะ Shop My Official Store นะคะ แล้วก็ใส่เว็บไซต์ของเราลงไป มันก็จะมาโผล่ด้านบนตรงนี้ค่ะ เอารูปไม่ขึ้น เดี๋ยวรอดูเนาะว่าถ้าสมมุติเราคลิก Publish แล้วมันจะขึ้นหรือเปล่า ในส่วนของ Add Affiliate Product Link นะคะ ตรงนี้มันจะต้องเป็น Shopify Collabs เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ก็คือยังไม่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็น Affiliate ของ Amazon นะคะ ก็สามารถเอาลิงก์ Amazon มาใส่ได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เราไปดูที่สไตล์กันนิดหนึ่ง ในส่วนของสไตล์นะคะ background เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ ตรงนี้เราเป็นสีเทาๆอยู่ใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นได้ อย่างเช่นว่า หรืออยากจะใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะ ถ้าอยากจะให้ background เป็นรูปภาพเลยอะไรเงี้ย เราคลิกที่ image ตรงนี้แล้วก็ upload image นะคะ ในส่วนของ card color card จะเป็นคือตัวนี้นะ card คือสีขาวๆตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสีขาวเห็นไหม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ได้ มันก็จะเปลี่ยนสีแหละ แต่จริงๆสีขาวก็สวยแล้วนะ ในส่วนของลิงก์นะคะ ตรงนี้มันเป็นสีดำเนาะเราอยากจะลองเปลี่ยนสีดู นี่ไงเป็นตัวหนังสือนะคะ ที่สามารถคลิกได้ มันก็จะเป็นสีตามนั้น แล้วก็ card shape นะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย หรือสี่เหลี่ยมมีโค้งๆนิดนึง หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ มันคือรูป shape แบบนี้นะคะ ในส่วนของฟอนต์ก็เช่นเดียวกัน ทุกคนสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ เห็นไหม ฟอนต์เปลี่ยนแล้ว ทับทิมทำประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็สีตัวหนังสือก็เปลี่ยนได้นะคะทุกคน ในส่วนของ bio ค่ะ ก็คือตรงเมื่อกี้เนาะที่เราตั้งค่าเอาไว้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เราสามารถใส่ Social Media ลงไปได้นะคะ อย่างเช่นว่าเราอาจจะใส่Shopify Store ก็ได้ แบบนี้นะคะ ใส่อีเมล address ลงไป หรือจะใส่ Facebook ลงไปก็ได้ สมมุติทับทิมใส่เป็นแบบนี้ลงไปเนาะ 3-4 อัน มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เห็นไหม นี่จะมาโผล่ด้านบนตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้ทุกคน เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็คลิกที่ publish นะคะ นี่ตรงนี้ขึ้นรูปแล้วเห็นไหม มีรูปขึ้นมา หรืออาจจะลอง add link อีกอันนึงก็ได้ เลื่อนลงมาตรงนี้นิดนึง เราก็บอกว่า ตรงนี้ให้ทีมลองใส่สินค้าลงไปอีกอันนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอคลิก publish นิดนึง มันก็คือการเซฟนั่นเอง มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน เห็นไหม เราอาจจะขยับลงมาข้างล่างแบบนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็แล้วแต่การจัดเรียงของเราเนาะ จะเห็นว่าสำหรับใครที่แบบไม่มีสินค้าใน Shopify อะค่ะ ก็สามารถเอาลิงก์ของตะกร้าที่เรามีอยู่แล้วมาแปะลงไปได้ แล้วก็ใส่รูปลงไปแค่นั้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็สามารถเอาลิงก์ไปแชร์ใน Social Media ต่างๆ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน Instagram หรือ TikTok เนาะ หรือ Social Media อื่นๆนะคะ ทีนี้ในส่วนของ linkpop เนี่ยเรายังสามารถดูในส่วนของ Analytics ได้ด้วยค่ะ สถิติเนาะ คลิกตรงนี้เลย เราสามารถเปิดเข้ามาดูได้เนาะว่าแต่ละวันน่ะมีคนคลิกลิงก์ของเรามากน้อยแค่ไหนเนาะมีคนเข้ามาดูไหมมีคนคลิกลิงก์ไหมนะคะ ประมาณนี้เข้ามาดูสถิติพื้นฐานได้นะคะ หรือใครที่อยากจะสร้างลิงก์หลายๆลิงก์เนี่ยอาจจะไม่เอาแค่ร้านนี้ร้านเดียวอาจจะแบบอีกลิงก์หนึ่งอาจจะอยากจะใช้อีก username หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคลิกที่ create page ได้เลยนะคะ เราก็สามารถใส่ username อันใหม่ได้เลยเหมือนเป็นอีกลิงก์หนึ่งเลยนะคะ
เรียบร้อยเนาะเราสร้าง linkpop ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะเอามาแปะไว้บน Social Media ของเรากันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะเอาลิงก์ไปแปะบน Instagram หรือ TikTok ได้เนี่ย ทุกคนจะต้องเปลี่ยนเป็น Business Account ก่อนนะ เป็นแบบธุรกิจก่อนนะคะ เท่าที่ทีมทำตอนนี้นะคะ ถ้าเป็น Account แบบ Personal Profile อะค่ะ บุคคลทั่วไปอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถแปะลิงก์ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะอัปเดตหรือเปล่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าใครไม่สามารถแปะลิงก์ได้ก็อย่าลืมอัปเกรด Account ตัวเองให้เป็น Business Account นะคะยกตัวอย่างเช่น Instagram ของทัพทิมเนาะ ทัพทิมเอาไปแปะแล้วนะคะอย่างตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามี linkpop.com/dalia ติดอยู่ที่ตรงโปรไฟล์ของทัพทิมแล้วเห็นไหมเดี๋ยวไปดูวิธีการแปะลิงก์กันนิดนึงนะคะ ทุกคนคลิกที่ edit profile ค่ะ หลังจากนั้นตรงลิงก์นะคะ คลิกเลย แล้วก็จะเห็นคำว่า add external link นะคะ ตรงนี้อันข้างบนสุดทุกคนสามารถเอา URL มาใส่ได้เลยเนาะ เอา URL มาใส่แบบนี้นะคะ ในส่วนของ title ตรงนี้อาจจะเขียนแบบแนะนำหัวข้ออะไรไว้ก็ได้เนาะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็แค่กดติ๊กถูกด้านขวามือบนนะคะ มันก็จะขึ้นมาบนหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราลองคลิกเข้าไปดูกันนะคะ มันก็จะเหมือนกับที่เราทำเมื่อกี้เลยใช่ไหม บนสุดก็จะมีโลโก้เนาะ มีชื่อ แล้วก็มี description แล้วก็จะมีแบบ โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีลิงก์ที่เราสามารถคลิกได้เห็นไหมนี่ ถ้าเป็นของ Shopify เลยมันก็จะเป็นหน้าสินค้าขึ้นมา ด้านล่างสุดมีวิดีโอนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติใครที่ทำ Shopify ตรงนี้จะเป็น Shoppable Link นะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของเราเลยแบบนี้ ทุกคนก็จะเห็นรายละเอียดนะคะ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนั่นเองเนาะ มันก็จะสะดวกมากนะคะ ในส่วนของ TikTok ก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคน เข้าหน้า TikTok มานะคะ แล้วก็คลิกที่ Edit Profile นะคะ จากนั้นจะเห็นคำว่าเว็บไซต์ค่ะ เราก็คลิกที่ Add your website ค่ะ แล้วก็ใส่ URL ของ linkpop ลงไปเนาะ แล้วก็กด Save แค่นั้นเลยนะคะ การที่เราสามารถเอาลิงก์ไปแปะไว้บน bio ของเราได้ตรงนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มผู้เข้าชมเว็บไซต์เรา เป็นการเพิ่มการมองเห็นเว็บไซต์ของเราอย่างหนึ่งเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ